นี่คนแต่งเรื่องมาดูช่อง9การ์ตูนมากไปหรือเปล่า
ความเดิมตอนที่แล้ว
ได้เวลาไปกำราบมารแบบ double คาราเบลกันแล้ว
โอเคนะครับ หลังจากตอนที่แล้วออกไปเสร็จปั๊บรู้สึกว่าจะ พระวินัยแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็กระทั่งมีน้องคนนึงตามไปคอมเมนต์เกือบจะทุกคลิปนะครับว่าขอบพระวินัย โอเค ได้ วันนี้เราก็อยู่กับ Channel เพลินสะพรึงนะครับChannel ช่องพี่นานานะครับ กับอวสานกระหังร้ายที่ห้วยหมาหอน น่าจะตอนสุดท้ายแล้ว จะเป็นยังไง ไป โอเค หลังจากงวดที่แล้วนะครับ คุณลุงเราได้ใส่เกราะชีวะเข้าไป
เอ้าว่ายังไงพ่อผู้ใหญ่ ได้ผลสรุปกันหรือยังแล้วว่าจะใช้บริการล่าสมิงจากพวกข้า
โอเคเดี๋ยว
หรือว่าจะเป็นบุฟเฟ่ซอยจุให้พวกมันกิน <laughs>
โอเค ผมขอพูดก่อน ช่องที่เขาเล่าเรื่องระดับแบบเทพๆนะครับ มันจะไม่มีแก็บให้ผมพูดเลย ผมอาจจะพอสแล้วก็ต้องพูดแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งว่าผม <laughs> โอเคเหมือนเชภูวลา
ที่ข้ามาก็เพราะตั้งใจจะบอกพ่อพานว่า
ไม่เอาแล้ว
ชาวบ้านห้วยหมาหอน
อ๋อ
อยู่บนพื้นที่นี้มาหลายชั่วอายุคนแล้ว จ
ต้องการความช่วยเหลือ
ู่ๆจะให้ย้ายหนีไป หรือยกให้คนอื่นก็คงเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวผมมี feel แปลก
คืนนี้พวกเราเลยจะลองสู้ด้วยตัวเองนั่นแหละครับ
ๆไม่จ้างเหรอ feel เหมือน Far Cry แฮะ
สรุปจะแก้ปัญหากันเองสินะ ก็ตามใจ
โอเค
อยากลองของว่าพวกสมิงมันร้ายแค่ไหน เดี๋ยวก็ได้รู้กัน
feel ทหารรับจ้างเนี่ยครับเหมือน Far Cry 4
ถึงเวลานั้น ข้าไม่รู้ด้วยนะ
โอเค อันนี้กอง
มึงอยากรู้ความลับไหม
ทหารรับจ้าง
ว่าสมิงมันมาจากไหน
เดี๋ยว ทรมานใครอยู่
เดี๋ยวกูจะส่งเคราะห์บอกให้รู้เอง
อย่าบอกว่า ไอ้พวกนี้เป็นคนปล่อยไป
เฮ้ย ได้เวลาขยายสาขาแล้ว
อ๋อ
รีบๆจัดการ คืนนี้พวกเรามีงานใหญ่ไฟกระพริบรอให้ตัดริบบิ้นอยู่
เดี๋ยวเสือสมิงมันขยายสาขาได้เหมือนแวมไพร์เหรอ มันกัดแล้วมันแพร่เชื้อเหมือนแวมไพร์เหรอหรือยังไง
<laughs>
เ
เอา
ฮ้ย
นี่
โอ้
ชุด
จัดเข้าไปซัดเข้าให้
เดี๋ยว
เอาไป
หาผมหาจุดพอสสวยๆก่อน
นี่
เอาไม่เจอเว้ยเอามากลับมาพาวินัยซะแล้ว
เข่าซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เผลอตัวเฮ้ย
อือฮะ โอเค
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผมกำลังคิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้พูดอะไร
ลองชิมนี่ดูหน่อย
อะไร
อร่อยจนเสือต้องร้องไห้แน่
เอา
เฮีย
หมัดเสือร้องไห้ เอากระหังเวตาลกระหังคูกายแก้ว เดี๋ยวเอาโอ้โห ฟาคาย <laughs> ชัดๆโอเค
พวกเราชาวห้วยหมาหอนจะไม่ยอมให้ไอ้ตัวประหลาดนั่นมารังแกอยู่ฝ่ายเดียวหรอกเว้ย
ตะลุมบอนกันอยู่ไม่นานเหล่าสมิงก็คืนร่างเป็นพวกพรานไพรใจทราม
โอเค
ประจักษ์แก่สายตาของชาวบ้าน
โอ้นั่นไง โอ้โห
ฮะ
AWM เหรอ ผมพูดถูกหรือเปล่าเดี๋ยวตอนตัดต่อมาใส่ที อีกเรื่องหนึ่งคือชาวบ้านหา MC มาจากไหนเยอะแยะ
อันนี้ปะเฮ้ย
MC หรือ M16
พ่อผู้ใหญ่ครับ พอตรงนั้น ไอ้ทอนมันคิดถูก เสือสมิงคือพวกนายพราน
อืม อืม ใช่
แสดงว่า ผีกระหังนั่นก็คือถูกต้องแล้วแหละ ชาวห้วยหมาหอนไม่ได้โง่แบบที่เอ็งคิดไว้หรอกนะ
อันนี้ใส่ซับสเปนเซอร์ด้วยใช่ไหมใส่ที่เก็บเสียงเหรอ เฮ้ยไรเฟิลก็ใส่เหรอ
พวกกับผมฝากด้วยนะครับหลวงพี่
เขาต้องเรียก sniper สิ
จัดการมันให้หนักๆเลย ทางนี้เดี๋ยวพวกเรารับมือเอง
โอเคอย่างโหดผมรู้แล้วทำไมน้องอยากให้ผมดู <laughs> โอ้มีลูกซองด้วย โอเค อ่าฮะเดี๋ยวตะกี้อะไร ตะกี้ล้อรถเหรอ เอาล้อรถปิว อือฮึ
จังหวะนี้
เดี๋ยวโอเคผมหาจังหวะพอสได้พอดีนะครับมีหลายชุดมากที่ผมคิดถึง ชุดที่ลุงใส่เนี่ยเดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวใส่ตอนตัดต่อ
นะครับหลวงพี่ ลูกขาดไปเลย
อือหือไป หลวงพี่ <laughs> ซูเปอร์ไซยาขั้นสอง <laughs> เอาไว้ เอาเดี๋ยว ชิโนบีมาจากไหน อือหือ มีนินจาซะด้วย เดี๋ยวเสียงผู้หญิงเหรอ ไม่ใช่ ผู้หญิงหรือผู้ชาย นะ
อะไรครับเนี่ยชักจะไปกันใหญ่แล้วมีนินจาด้วยเหรอ นี่คนแต่งเรื่องมาดูช่อง9การ์ตูนมากไปหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนครับหลวงพี่ รายนี้เดี๋ยวผมจัดการให้เองครับ
โอเคผมสันนิษฐานว่าเป็นมือสังหารของไอ้พวกทหารรับจ้างนี่แหละไม่ได้ spoil นะเพราะผมไม่เคยดู
อ้าวทำไมอะลุงชายแค่นี้ยังแย่งซีนผมไม่พอเหรอ
ดูท่าแล้วไอ้นินจานี่ จะเป็นคนนะครับ
เอา ก็
ไม่ใช่พวกภูตผีหรือโอปปาติกะหรอกครับ
นินจาก็คนไม่ใช่เหรอ
มันเป็นคนนี่แหละ
โอเคโอเค
คืนหลวงพี่ใช้หมัดเหล็กไหลกับมัน ผมเกรงว่าจะอาบัติซะเปล่าๆครับ
ตาย อ๋ออาบัติตายตายนั่นแหละ
มีเหตุผล
โอเค
งั้นฝากด้วยนะลุงซีนนี้ยกให้เลย
เอาไปลุงชาย ผู้หญิงจริงๆอะแหละ
ถ้าอยากปะทะก็เชิญทางนี้ อย่าไปทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าอาบัติเลย
โอเคจัดไปลุงชาย
เข้ามา
โอ้โหชุดไกเวอร์ เอา พาเรา1-1กับครูกายแก้วแล้วนะครับจังหวะนี้ เอา ว่าจะ react ตอนนี้กลายเป็นนักพากย์ซะแล้ว ยังไงสิ ปาดโอเคปาด เตะขวาเข้าไปหนึ่งดอกแต่ก็โดนป้องกันได้ ทางนี้ก็ซัดกลับเข้ามาแต่วืดกลายเป็นนักพากย์ไปแล้ว โอเคเตะพามาครูกายแก้วถึงกับจุก จับท่า power bomb ใช่ไหม power bomb หรือ power slam เล่นมวยปั้มกับกลาง เอาฝั่งนี้ก็โดนสไฟกระจาย หน้ากากไม่หลุด แต่ถึงกับทรุดลงไปกอง
ลุกขึ้นมา อ้าว นี่แก
อย่าบอกคนรู้จักเอาหลุดซะแล้ว โอเค หายตัวไหม ไม่ใช่ คาถานินจาและเสียงหายตัว ชัวร์ หนีไปแล้ว ฉากนี้ลุงชายโคตรเท่ โอเคฝั่งนี้กลับมาฝั่งนี้นะครับ
เอาละเลิกเล่นกันได้แล้วโยมกระหัง จะลงมาต่อยกับอาตมาหรือว่าจะไปขอขมาชาวบ้านเลือกอะอ้าว
เจ้ากระหังบินหนีไกลออกไปตั้งแต่ตอนไหนของมันก็ไม่รู้ มันตะโกนไล่หลังเยาะเย้ยมาว่า
ก็มัวแต่หันหลังให้อ่ะ
ลงไปให้โง่เลยว่าไอ้โลน ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
เองว่าเขาเองก็โลนไป
จะไปหาหมู่บ้านใหม่อยู่
เออ
กูจะบอกว่าที่พวกมันต้องซวยก็เพราะมึงนี่แหละ
อ้าวโยนขี้ให้ซะงั้น เอาเดี๋ยว
พริบตานั้นก็มีเสียงดังกัมปนาทประหนึ่งฟ้าผ่าลงกลางแจ้ง ร่างของเจ้ากระหังชะงักค้างกลางเวหา ก่อนจะร่วงลงมากระแทกพื้นหมู่บ้าน
โอเค
พื้นเป็นรอยแตก
ตึมโอ้โห กระแทกแรงเกิน เอาละด็อกเตอร์สเตรงแล้วทีนี้
ชาวบ้านต่างพากันเข้าไปมุงดูวาระสุดท้ายของเจ้ากระหัง
เอาเข้าไป ลุงชายสเต็งหรือเปล่า
ตัวการความวุ่นวายทั้งหมด ร่างของมันค่อยๆแปรสภาพเปลี่ยนไป
อย่าบอกหัวหน้า
กลายเป็นว่าคนที่ทุกคนก็รู้ว่าใคร
หัวหน้ากองโจร ไม่ใช่กอง
บ้าจริง
ทหารรับจ้างแต่เรียกกองโจรละจังหวะนี้
นึกว่าจะมีบทยาว ไม่รอดซะแล้ว
เอาหล่นสองรอบเลยเหรอ โอเคจบ
พระวินัยเหลียวมองไปตามต้นทางของกระสุนสายฟ้าฟาดก็ต้องประหลาดใจ
ลุงชาย
ผู้ยิงปลิดชีพกระหังไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นลุงชายนั่นเอง
ดู <laughs> ลุงชายโคตรแย่งซีนนะจังหวะนี้ โอเคคือล่างคือล่างคือล่าง เนี่ยเวลาใส่เกราะก็เหมือนกายเวอร์นะครับ
ลุงชาย ทำอะไรเมื่อกี้
อ้อ เมื่อกี้เรียกว่ากระสุนจักระครับหลวงพี่
โอ้โหกระสุนจักระ
ผมไล่คาถาเรียกมาเมื่อตะกี้นี่เองครับ
โอเคโอเคดีไม่ใช่กระสุนวงจักร
เอา ไร่มาใช้แต่แรกก็จบปะโทปล่อยผมสู้อยู่นานสองนานน่ะ
<laughs> ก็มันยิงได้แค่วันละหนึ่งนัดนี่ครับหลวงพี่ ก็ต้องกะจังหวะดีๆยิงว่าวทีนี่เสียลูกฟรีเลยนะครับ
ผมกำลังคิดว่าก็ลองให้หลวงพี่อัดมันจนน่วมก่อนไงคอยได้ปิดฉากมันอะไรแบบนี้เนี่ย
ถ้าหลวงพี่วินไปต่อยมันได้ ผมก็คงไม่งัดใช้หรอกถ้าไม้ตายนี้ แย่งซีนซะเปล่าๆ
แค่นี้ก็แย่งเยอะแล้วลุง
เก่งลุงเก่งเก่งทะลุโลกเก่งฟ้าประทานเลยเนี่ย
<laughs>
นี่ไงอันนี้คือ keyword
ไม่อยากจะชุยมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
โอเค
พูดไปเรียกว่าโม้
ไม่โม้แล้วจังหวะนี้
หมายถึงกวนตีนเก่งนะไม่ได้หมายถึงคาถา
อย่างนี้ก็ดีใจเก้อสิครับ
พระหนุ่มหัวเราะอารมณ์ดี
โอเค
แต่เห็นลุงชายหน้าเจือนก็เลยรีบเปลี่ยนหัวข้อสนทนาเพราะกลัวลุงชายน้อยใจเดี๋ยวจะไม่มีใครขับรถไปส่งที่วัด
ว่าแต่ลุงไปเรียนวิชาพวกนี้มาเหมือนกันเหรอ
ไอ้ผมมันศิษย์รุ่นแรกครับ
โอ้โหศิษย์รุ่นแรกซะด้วย
สมัยหนุ่มๆผมนี่ยิ่งกว่านี้อีกนะ พูดไปเดี๋ยวก็ว่าสมรักคำสิง
อีกแล้วขี้โม้อีกแล้ว
เอาไว้ว่างๆจะโม้ให้ฟังก็แล้วกันนะครับ
ลุงชายพูดด้วยความภาคภูมิใจและนึกถึงความหลังที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายในห้วงคำนึง
รู้สึกว่าจะเทพสินะ แต่ก่อนเนี่ย เอาเรื่องนะครับสมัยหนุ่ม มันจะจบแบบไหน
หลังจากเหตุการณ์สงบลง เจ๊กรุ่งก็พบว่า ลูกชายถูกจับขังกรงไว้ที่เต็นท์ของพรานโอชา
เดี๋ยวนะกลายเป็น
ไอ้หนุ่มตีมีบาดแผลสาหัสที่แขน
สมิง
จึงต้องรีบให้นายชิดขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลในตัวเมือง
อย่าบอกว่ากลายเป็นสมิงไปแล้วนะ
ฝั่งชาวบ้านพากันมาหมอบกราบสรรเสริญขอบคุณพระวินัยกันทั้งหมู่บ้าน จนพระวินัยหน้าใหญ่หน้าบานยืดไปเกือบถึงดาวพฤหัส บางก็ปวารณาฝากฝังตนเป็นลูกศิษย์ลูกหาพาลูกพาหลานมาให้ช่วยตั้งชื่อให้
โอเคโอเค
ขอศีลขอพรลามไปจนขอหวยก็มี
แต่เชื่อไหมแกไม่รับลูกศิษย์หรอก
โดยหารู้ไม่ว่า
อ้าว
มีบางสิ่ง กำลังจับตาดูพวกเขาอยู่
Splinter Cell แล้วออกอวกาศแน่นอนพางหน้า <laughs> โอเคมันต้องยังไม่จบชัวร์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง โอเคผูกปมไว้ได้ค่อนข้างดีนะครับผมมี ดีทุกอย่างนะครับเสียงพากย์เทพอยู่แล้วเนื้อเรื่องเทพอยู่แล้วนะครับกราฟิกเทพอยู่แล้วติดนิดเดียวติดเรื่องเสียงปืนเหมือนปืนแก๊ป โอเคอย่าบ้าผมแสดงความคิดเห็นเฉยๆโอเคก็ขอบคุณนะครับทาง channel เพลินสะพรึงด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่นานานิฐานด้วยนะครับ ที่แบบว่าแนะนำให้รู้จักพระวินัยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับที่ตื้อมาหลายอาทิตย์ตื้อมาหลายคลิปมากได้ผมจัดให้นะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบายสวัสดีครับเย้